เป็นอาถรรพ์หรือเปล่าก็ไม่รู้ความศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับพระที่เนี่ยอยู่เนี่ยต้องเป็นพระที่ปฏิบัติดีและต้องมีบุญบารมี นะครับถึงจะเป็นเจ้าวาดได้ พอหลังจากนั้นหลวงพ่อจงเนี่ยอยู่กับหลวงพ่อโพนะครับ อยู่ไม่รู้กี่พรรษาเลยนะ หลวงพ่อจงเกิดพศสองพันสี่ร้อยสิบห้าหลวงพ่อแม้นได้มาอยู่ที่นี่ปีสองพันห้าร้อยสิบห้าครบร้อยปีพอดี เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งหลวงพ่อแม้นเนี่ย ท่านนอนหลับไป ฝันว่าไปกราบพระพุทธชินราช สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจ้าสุมาอี้นะ จะ มานำเสนอ เรื่องราวของสถานที่ที่หนึ่งนะครับ ที่นี้แหละครับที่ทำให้ทำไมผมถึงต้องมา ทำรายการหรือ มานำเสนอ เพราะว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่หนึ่งที่มันเปลี่ยนมันเป็นสถานที่ที่เปลี่ยนแปลงชีวิต ผม จาก บุคคลที่เกเร และเดิน เกือบจะเดินทางที่มันไม่ดีกลับกลายมาว่าทำไมผมถึงหันมาเข้าวัดมาทำบุญ และ เป็นบุคคลหนึ่งเป็นพุทธศาสนิกชนที่ถึงแม้ไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเป็นเพราะอะไรนะครับผมจะพามา รู้จักกันนะสถานที่นี้ก็คือวัดหน้าต่างนอกก็วันนี้ก็จะมานำเสนอ ประวัติของวัดหน้าต่างนอกก่อนนะครับเอาคร่าวๆตามที่ผมรับรับรู้มาแล้วกัน นะครับวัดหน้าต่างนอกเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย เขาบอกว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของวัดหน้าต่างใน ในสมัยก่อนกรุงศรีอยุธยาแล้วกันเพราะว่า ในประวัติที่ไปขุดเจอมาเนี่ยที่อุโบสถวัดหน้าต่างในเนี่ยจะเป็นเสมาคู่เสมาคู่แสดงเป็นพระอารามหลวง ก็เลยมีความเป็นไปได้ว่าสมัยก่อนเนี่ย ที่เนี่ยอาจจะเป็นพระอารามหลวงในสมัยกรุงศรีอยุธยาและก็ ประวัติศาสตร์ว่ามีการตั้งค่ายพม่าที่วัดศรีกุก ก็เลย มีความเกี่ยวข้องกันวัดก็คงล้างในยุคนั้น จวบจนพศสองพันสามร้อยสิบกว่าเนี่ยก็คือหลังจากมีกรุงรัตนโกสินทร์ นะครับหลวงพ่อขุนเนนท่านได้ มา บูรณะ นะครับหลวงพ่อขุนเนนเนี่ยเป็นคนอำเภอบางไทรนี่เจ้าอาวาสองค์แรกก็ได้ทำการบูรณะ สร้าง วัดนี้ขึ้นมานะครับ และ วัดเนี่ยมันมีวัดต่างนอกวัดต่างในหลายๆท่านบอกเอ๊ะทำไมถึงตั้งชื่อวัดต่างนอกวัดต่างในหลวงพ่อแม้ได้เล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนเนี่ยตรงนี้มันอยู่นอกทุ่ง ส่วนวัดต่างในมันอยู่มันอยู่ด้านในริมแม่น้ำสมัยก่อนการคมนาคมอยู่ริมแม่น้ำก็เลยเรียกว่าตรงนั้นมันอยู่ด้านในอันนี้มันอยู่ด้านนอกก็เลยเรียกวัดต่างนอกวัดต่างใน ที่ตั้งตั้งชื่อออกมา อีกอย่างหนึ่งก็คือ อายตนะภายนอกกับอายตนะภายในเรื่องของธรรมะเลยแบ่งออกไปและตรงนี้เป็นอยู่ด้านนอกนะครับเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของวัดต่างในด้วย จริงๆนะวัดมันติดกันเลยนะครับสมัยก่อนก็คือด้วยความรุ่งเรืองของพุทธศาสนาเนี่ย ก็ตำบลนี้มีอยู่สี่หมู่บ้านแต่มีวัดถึงสองวัดแสดงว่าสมัยก่อนชาวบ้านแถวนี้มีความเคารพ ศรัทธาในพระพุทธศาสนาถึงแม้ ไปบางที่ก็จะมีการสร้างวัดตามหมู่บ้านตามหมู่บ้านแต่หมู่บ้านนี้ตำบลนี้มีถึงสองวัด แสดงว่ามีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะการสร้างวัดเนี่ยไหนจะศรัทธาของประชาชนและศรัทธาของกำลังทรัพย์อีกใช่ไหมครับแสดงว่าน่าจะมีความรุ่งเรืองในสมัยก่อนนู้นนะนะก็เลยสร้าง วัดขึ้นมา สองวัดติดกันเลยนะครับอาจจะเป็นพี่น้องร่วมร่วมสร้างกันขึ้นมาเพราะคนแถวนี้เขาเรียกกันว่าวัดพี่วัดน้องกันตั้งแต่ไหนแต่ไรมาจวบจนหลวงพ่อจงกับหลวงพ่อนินเนี่ยพี่น้องกันมาเป็นเจ้าวาดด้วยก็เลยยิ่งเรียกว่าวัดพี่วัดน้องกันนะครับนี่คือที่มาของวัด นะครับ พอหลังจากนั้นก็คือ เจ้าวาดนะ ที่เกริ่นไปว่าหลวงพ่อขุนเนน ได้ทำการสร้าง สร้างวัดนี้ขึ้นมาและเป็นปฐมเจ้าวาดองค์แรกชื่อหลวงพ่อขุนเนน ในวัดนี้จะมีความ มัน ว่าเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าก็ไม่รู้ความศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับพระที่เนี่ยอยู่เนี่ยต้องเป็นพระที่ปฏิบัติดีและต้องมีบุญบารมี นะครับถึงจะเป็นเจ้าวาดได้ กระทั่งเจ้าวาดองค์แรกเนี่ยชื่อหลวงพ่อขุนเนนหลวงพ่อขุนเนนเนี่ยเป็นพระที่ ตามประวัตินะครับประวัติเนี่ย ซึ่งหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วตอนนี้ปัจจุบันมรณภาพไปแล้วได้เล่าให้หลวงพ่อแม้นฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อขุนเนนเนี่ย ท่านเมื่อบูรณะวัดเรียบร้อยสร้างวัดหน้าต่างนอกเรียบร้อย ก็มีศรัทธา อยากจะไปนมัสการพระพุทธบาทสระบุรี นะครับช่วงระยะเวลาเดินทางไป ผ่านร้านขายโลงศพ ซื้อโลงศพไป แล้วก็จ้างคนไว้เลย นะบอกว่าเดี๋ยวช่วยนำโลงเนี้ย ไปส่งที่วัดหน้าต่างนอกด้วย ก็บอกสถานที่ขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่าสมัยนั้นเขาจะมาด้วย หนทางยังไงก็แล้วแต่ปรากฏว่าหลวงพ่อขุนเนรเนี่ยไปถึงไปกราบนมัสการพระพุทธบาทสระบุรีเสร็จ ก็ลงมานอนในโลงแล้วก็มรณภาพเลย มรณภาพในวันนั้นเลย คนที่เราว่าจ้างเอาไว้เขาก็เอามาส่ง เอามาส่งให้ให้ที่นี่ซึ่งในตอนนั้นก็ไม่แน่ใจว่าใครเป็นผู้กระทำพิธีเผาให้นะครับแต่ อันนี้เป็นความคิดของผมนะ จวบจนหลวงพ่อหลวงปู่เอี่ยม นะครับได้สร้างพระพุทธไสยญาติก็อาจจะมีความ ที่อยู่ในวิหารอาจจะมีความเกี่ยวข้องกัน ก็เลยนำกระโครงกระดูกนี้อาจเอาไปไว้ในนั้นก็ได้อาจจะเป็นไปได้ในข้อสันนิษฐานนะครับก็นี่คือก็คือจบของเจ้าวาดองค์แรกไปก็คิดดูพระที่สามารถจะรู้วันตายตัวเองได้เนี่ยมันท่านเดินธุดงค์ไปเนี่ยท่านก็ต้องมีสภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับไม่ใช่ป่วยออดแอดแอดแล้วนั่งรถไปนะนี่ท่านเดินไปแล้วไปสามารถไปซื้อโลงท่านรู้วาระของท่าน นั่นคือเจ้าวาดองค์แรกคือหลวงพ่อขุนเนนนะครับพอหลวงพ่อขุนเนนมรณภาพทางวัดหน้าต่างนอกก็ได้อาราธนาหลวงปู่เอี่ยม เราเรียกว่าหลวงปู่เอี่ยมเป็นเจ้าวาดองค์ที่สอง ซึ่ง หลวงปู่เอี่ยมเนี่ยเป็นการเล่าลือ ถึงความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ นะในเรื่อง คาถาอาคมนะครับน้ำมนต์นะครับและวิปัสสนาและเป็นพระที่ดุถามว่าดุยังไงเพราะว่าด้วยรูปร่างรูปลักษณะที่ มีโยมคนหนึ่งได้เห็น นะครับรูปพรรณสันฐานและ ความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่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 ท่าน ท่านท่านเคยพักอาศัยอยู่นะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าท่านเนี่ยเป็นพระที่ เคร่งครัดในธรรมวินัยมากนะครับชื่อหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยที่ผม จะไล่เล่าต่อไปก็คือว่าท่านเป็นเจ้าวาดที่มีความเข้มขลังในเรื่องน้ำมนต์ น้ำมนต์ในท่านเข้มขลังมากเคยทำน้ำมนต์ ลด ให้กับหลวงพ่อปั้นวัดพิกุลโสคันเป็นพระปรมาจารย์สายวิปัสสนานะครับสายเขาเรียกอรัญญวาสีของจังหวัดพระนครศรีอยุธยารุ่นราวคราวเดียวหลวงพ่อกันนะหลวงพ่อหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยเคยทำน้ำมนต์อาบให้เลยนะแสดงว่าสมัยนั้นต้องเป็นที่เล่าลือมากว่า ทำไมเก่งจริงชาวเป็นที่พึ่งของชาวบ้านไม่ได้ พอหลังจากหลวงปู่เอี่ยมเจ้าวาดองค์ที่สอง ก็มีหลวงปู่อินเป็นเจ้าวาดองค์ที่สามหลวงปู่อินเนี่ยเป็นอาจารย์เป็นคู่สวดนะครับการบวชพระสงฆ์เราเนี่ยนอกจากพระอุปัชฌาย์ก็จะมีพระคู่สวด สมัยก่อนนะหลวงพ่อจงบวชเนี่ย พระอุปัชฌาย์ก็คือหลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อปานบางนมโคด้วยแต่ก็เป็นอาจารย์ของหลายๆคนน่ะแต่ที่ขึ้นชื่อลือชาก็หลวงพ่อปาน นะครับหลวงพ่อสุนเป็นอุปัชฌาย์ พระอาจารย์โพวัดหน้าต่างในเป็นคู่สวดนะครับแล้วหลวงปู่อินวัดหน้าต่างนอกก็เป็นคู่สวดสมัยก่อนหลวงพ่อโพวัดหน้าต่างในเนี่ย เป็นพระองค์แรก ที่ หลวงพ่อจงเนี่ย ไปเรียนวิเรียนวิชาคาถาอาคมจากหลวงพ่อโพวัดหน้าต่างในเลยแต่วัดหน้าต่างในเขาไม่ได้รวบรวมประวัติหลวงพ่อโพเอาไว้ เพราะว่า สมัยก่อนด้วยเหตุผลก้นไหนก็ไม่มีใครสามารถจะไป ไปไป สืบค้นประวัติมาได้ นะครับก็เลยไม่ได้มีคนกล่าวถึงไปกล่าวแต่อุปัชฌาย์ก็คือหลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอและส่วนใหญ่พอหลังจากนั้นหลวงพ่อจงเนี่ยอยู่กับหลวงพ่อโพนะครับ อยู่ไม่รู้กี่พรรษาเลยนะ พออยู่ไปสักพักหลวงพ่ออินวัดต่างนอกเนี่ยลาสิกขาและ ถือนุ่งขาวห่มขาว ก็ไม่รู้ด้วยเหตุอะไรหลวงปู่อินเนี่ยถึง สึก ลาสิกขาแล้วให้หลวงพ่อจงมาเป็นเจ้าอาวาสแต่สึกไปก็ไม่ได้ไปมีครอบครัวอะไรก็ยังปฏิบัติธรรมถือศีลแปดอยู่ในวัดก็ไม่อันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ก็เว้นเอาไว้ที่เข้าใจว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ปรากฏว่าหลวงพ่อจงก็มาเป็นเจ้าอาวาสปีสองพันสี่ร้อยห้าสิบกว่าๆเนี่ยหลวงพ่อจงก็มาเป็นเจ้าอาวาส มาเป็นเจ้าอาวาสเสร็จ นะครับจนสองพัน ห้าร้อยแปดนะครับต้นปีหลวงพ่อก็มรณะ ก็ถือว่า เป็นถึงห้าสิบกว่าพรรษานะเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยตกห้าสิบกว่าพรรษาปรากฏว่าพอเป็นเจ้าอาวาส หลวงพ่อมรณะปีสองพันห้าร้อยแปด สองพันห้าร้อยเก้า หลวงพ่อเผาช่วงระยะเวลานั้น มีเจ้าอาวาสรักษาการชื่อหลวงพ่อไวย ชื่อไวยนะครับเป็นพระลูกวัดเนี่ยแหละเป็นหลวงตาแต่แค่ได้รักษาการ นะครับรักษาการชื่อพระอาจารย์ไวยปรากฏว่าท่านก็มรณภาพไปได้รักษาการได้ห้าเดือนหรือหกเดือนเนี่ยก็มรณภาพไป ซึ่งก็ไปเผา รู้สึกว่า ไปเผาที่ปทุมนะไม่ได้เผาที่นี่ด้วยแล้วก็ต่อมาเพื่ออาจารย์คุดอาจารย์คุดเนี่ยอยู่สมัยหลวงพ่อจง เลยเป็นพระหมอดูตำราหมอดู ของอาจารย์คุดเนี่ยหน้าแกคล้ายๆพญาครุฑมันจะมีรูปรูปนั้นอยู่ตาแกหน้าตาคล้ายๆพญาครุฑเราเนี่ยแหละเขาเรียกอาจารย์คุดอาจารย์คุดเก่งเรื่องหมอดู ตำราอาจารย์คุดหมอดูก็ยังตกทอดหลวงพ่อแม้นตอนสมัยท่านแข็งแรงหลวงพ่อแม้นแข็งแรงก็เอาตำรามา ของอาจารย์คุดเนี่ยดูทำนายทายทักตอนหลังท่านเลิกหลวงพ่อแม้นเลิกดูดวงนะครับท่านมันไม่ใช่วิสัยก็อยู่แต่สมัยก่อนพระหนุ่มๆเขาคนเขามาขอเป็นที่พึ่งหลวงพ่อก็ดูให้พระอาจารย์คุดเป็นได้สามปีก็มรณะ ก็ สามปีในปีสองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยสิบสามเนี่ยสิบสาม สิบสี่เนี่ย ทางวัดเนี่ยเริ่มเป็นวัดล้างแหละไม่มีคน ไม่มีพระ แล้วก็ไม่มีเจ้าอาวาสก็เหมือนพระก็ปกครองกันเองไม่มีใครจะจะอยู่ได้นะครับถามว่าเอ๊ะวัดหลวงพ่อจงโด่งดังขนาดนี้ทำไมไม่มีเจ้าอาวาสโอ้โห หลวงพ่อน่าจะสร้างเพราะว่าหลวงพ่อจงไม่เคยสร้างอะไรไว้และไม่เคยเอาเงินเก็บเอาไว้ ถ้าหากเป็นสมัยนี้วัดโด่งดังก็จะมีเงินเก็บเป็นร้อยล้านพันล้านใครก็อยากจะแย่งไปเป็นเจ้าอาวาสนะสมัยหลวงพ่อจงไม่สร้างไว้เลยเนี่ยไม่เก็บไว้ด้วยใครขอก็ให้หมดเลยสมัยก่อนขอกระทั่งศาลาเนี่ยหลวงพ่อจงเนี่ยบอกเลยว่าสร้างสร้างศาลาต้องแบบรื้อได้นะไม่ได้เทปูนต้องทำเป็นไม้ กุฏิทำเป็นไม้ใครขอหลวงพ่อไปช่วยสร้างกุฏิหน่อยสร้างศาลาหน่อยหลวงพ่อให้รื้อจากที่วัดเอาไปเลย อยากได้กุฏิหรือกุฏิที่วัดหน้าต่างนอกไปเลยเอาไปตั้งอยากได้ศาลาเอาศาลาที่นี่ไปเลยหลวงพ่อไม่ไม่สร้าง จนหลวงพ่อนินนะวัดหน้าต่างในเป็นน้องชายท่าน ก็หลวงพ่อนินเนี่ยก็เรียนวิชาคู่กับหลวงพ่อจงมาเลยนะแต่หลวงพ่อนินเป็นพระที่ดุและเป็นพระที่ไม่พี่ชายโด่งดังแต่ตัวเองก็เลยเหมือนว่าพี่เราดังอยู่แล้วเรา จะไม่ไปแข่งกับพี่ชายแต่ท่านก็เรียนมาคู่กัน หลวงพ่อจงรู้ยังไงหลวงพ่อนินก็ต้องรู้อย่างนั้นนะ แต่หลวงพ่อนินเป็นพระที่ เป็นพระทางช่างซะส่วนใหญ่จะชอบสร้างนู่นนี่นั่นสร้างโบสถ์สร้างวิหารเป็นผู้นำ นะครับก็เลยมาถ้าวัดต่างนอกขาดหรืออะไรก็จะมาสร้างไว้ให้ ตอนนั้นนะหลวงพ่อแม้นท่านบวชอยู่ หลวงพ่อแม้นเนี่ยมา หาหลวงพ่อจงตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกนะครับประวัติหลวงพ่อแม้นเนี่ยมาหาหลวงพ่อจงตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหก กล่าวว่า จะบวชประมาณต้นปีเนี่ยวันมาฆะหลวงพ่อจงมรณภาพหลวงพ่อแม้นก็ไม่ไม่ได้บวชแล้ว ก็เลยไปขอบวช ที่วัดใหญ่ชัยมงคล สมัยนั้นชื่อหลวงพ่อเปื้องเป็นเจ้าวาดองค์แรกวัดใหญ่ชัยมงคลเป็นวัดล้างหลวงพ่อเปื้องเนี่ยนะครับพระครูภาวนารังสีเนี่ยเป็นผู้บูรณะ แล้วก็ทำเป็นสำนักวิปัสสนาหลวงพ่อแม้เนี่ยเป็นพระที่ชอบวิปัสสนาก็เลยไป ไปบวชกับท่านจำพรรษาอยู่ท่านหนึ่งพรรษาและ ก็ไปอยู่วัดกลางคลองสามที่ปทุมธานี นะครับความโชคดีเนี่ย คนเราในพุทธศาสนาบอกมันมีคำว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญพระพุทธเจ้าบอกทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ปรากฏว่าไปอยู่วัดกลางคลองสามไปอยู่กับหลานหลวงพ่อจงหลานแท้ๆเลยชื่ออาจารย์รวย อาจารย์รวยเนี่ยได้ตำราหลวงพ่อจงเอาไว้เยอะมาก ก็ไปอยู่คุกคีอยู่ด้วยกัน ลูกศิษย์แถวนี้ชื่อหมอชูเป็นหมอ ประจำอนามัยเป็นคนที่นี่แต่ไปเป็นหมออยู่ที่ วัดกลางคลองสามแถวๆนั้นนะ ก็รู้จักมักจีกับหลวงพ่อแม้น อยู่แล้วเพราะว่า อยู่ที่เดียวกัน แต่หมอชูเนี่ยเป็นหมอเป็นฆราวาส ก็จะไปนิมนต์ไม่มีเจ้าอาวาสก็จะไปนิมนต์จะไปนิมนต์อาจารย์รวยอาจารย์รวยบอกไม่ให้อาจารย์แม้นให้ท่านแม้นเขาไป หลวงพ่อแม้นก็เลยบอกได้เดี๋ยวผมมาอยู่ให้ ให้ไอ้ครบเพราะอย่างน้อยวัดนี้ก็เป็นวัดครูบาอาจารย์น่ะก็เดี๋ยวขอมาจำพรรษาหน่อย สักพรรษาหนึ่งแต่บอกถ้ามันไม่ดียังไงเดี๋ยวกลับเลยไม่อยู่แล้วนะกลางพรรษาก็แหกนะปรากฏว่าอยู่ไปกลางพรรษา ชาวบ้านไปบอกเจ้าคณะตำบล แต่งตั้งหลวงพ่อแม้นเป็นเจ้าวาดเลยแต่เมื่อก่อนมันไม่มันไม่ได้เจริญอย่างทุกวันนี้หลวงพ่อก็มาอยู่ปีสองพันห้าร้อยสิบห้า หลวงพ่อจงเกิดพศสองพันสี่ร้อยสิบห้าหลวงพ่อแม้นได้มาอยู่ที่นี่ปีสองพันห้าร้อยสิบห้าครบร้อยปีพอดี หลวงพ่อแม้นก็ได้มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่หนึ่งห้ามาเลย ก็ก็ เริ่มถางป่าถางนู่นนี่นั่นสร้าง สร้างทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหลวงพ่อแม้นสร้างมาหมดตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบห้าจวบจนปัจจุบันคือสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้าสิบปีที่หลวงพ่อแม้นมาอยู่ มาอยู่ที่นี่แล้วก็สร้าง สร้างขึ้นมานี่คือเจ้าวาดหลวงพ่อแม้นเป็นเจ้าวาดองค์ที่เจ็ดนะครับเป็นเจ้าวาดองค์ที่เจ็ดของวัดหน้าต่างนอกเป็นรูปปัจจุบันนะครับจบจนวันนี้แหละในสถานที่ที่เรามาถ่ายทำตรงนี้นะครับก็เขาเรียกว่าเขตพุทธาวาสนะครับในในวัดเราเนี่ยก่อนที่เราจะพาชมในจุดจุดอื่นเราก็มา ใจหลักของวัดก่อนนะครับเขาเรียกเขตพุทธาวาสนะครับถ้ากุฏิสงฆ์เรียกเขตสังฆวาสนะของเจ้าวาดอันนี้เขตของพระพุทธเจ้าเขตพุทธาวาสแล้วก็พามาชม เป็นพระอุโบสถหลังใหม่นะครับที่หลวงพ่อแม้นได้ทำการสร้าง นะครับสร้างเพื่อเพราะว่าหลังเก่าเนี่ยมันชำรุดทรุดโทรม และก็มันคับแคบหลวงพ่อแม้นก็เลยมาสร้างอุโบสถหลังใหม่เมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วเสร็จปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าใช้ระยะเวลาประมาณสิบสอง สิบสองปีถามว่าทำไมใช้ระยะเวลาการก่อสร้างนานเพราะตอนนั้นหลวงพ่อแม้นสร้างอุโบสถด้วยแล้วก็ไปสร้างกุฏิสงฆ์สร้างศาลาสร้างซุ้มประตูระยะเวลาสิบสองปีท่านไปสร้างหลายๆอย่าง พร้อมกันนะครับก็เลยใช้เวลาการสร้างอุโบสถหลังนี้นานหน่อยใช้ระยะเวลาถึงสิบสองปีปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าจึงทำการฝังลูกนิมิต นะครับผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตปัจจุบันก็ใช้เป็นที่ทำสังฆกรรมต่างๆไม่ว่าจะลงอุโบสถปฏิโมกข์บวชพระนะครับในอุโบสถหลังนี้นะครับ มันก็ จะคล้ายๆกับพระอารามหลวงอย่างถ้าเราไปวัดหลวงอย่างพวกวัดเบญจมาบพิตรวัดอื่นจะมีเหมือนมีพระประธานสององค์จะมีพระองค์ใหญ่พระองค์รองโดยปกติวัดทั่วๆไปจะเป็นพระประธานองค์เดียว นะครับจะไม่ค่อยมีพระประธานสององค์เพราะเขาถือว่า ตามความเชื่อของโหราศาสตร์เดี๋ยวมันจะข่มกันต่างคนต่างเป็นใหญ่ จริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ย หลวงพ่อเนี่ยเริ่มสร้าง ไม่แน่ใจว่าเริ่มกำลังจะรู้ว่าจะเริ่มสร้างอุโบสถหลังใหม่เนี่ยก็มีกลุ่ม คนตาบอดชื่อว่า ธรรมวิวัฒน์นะถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่บางเขนเป็นคนตาบอดไปเอาน่าจะเป็นต้นสักนะ หรือว่าต้นไม้อะไรสักอย่างแล้วกันนะ เป็นไม้มงคลผมดูเนื้อไม้ไม่เป็นถ้าใครดูเนื้อไม้เป็นอาจจะจะนะครับจะเป็นองค์สีดำๆอยู่ตรงนั้นนะครับองค์องค์ จะมีพระประธานแล้วก็เป็นพระองค์สีดำองค์ที่สองเนี่ย แกะจากคนตาบอด คนตาบอดเนี่ยแกะ แกะแกะให้ นะครับก็แปลกใจมากคนตาบอด ทำงานได้ไงก็ไม่รู้นะเขาก็แกะมาให้หลวงพ่อแม้นเลยพูดว่าจะเอามาเป็นพระประธาน ปรากฏว่า พอเริ่มสร้างอุโบสถคราวนี้ก็มีคณะกรรมการคนนั้นก็ท้วงติงบอกโอ้จะเป็นพระไม้มาเป็นพระประธานได้ยังไง นะครับจะมาเป็นพระประธานได้ยังไงเรา มันดูจะไม่ไม่เหมาะก็เลยไปสร้าง พระเป็นรูปพระพุทธชินราช แต่พระพุทธชินราชเป็นพระปางสะดุ้งมาร หรือปางมารวิชัยแต่ที่วัดหน้าต่างนอกเนี่ย พระสัพพัญญูเนี่ยเป็นพระปางสมาธิ หลวงพ่อแม้น ก็เลยบอกถ้าเราไปทำ มันก็จะดูไม่ถ้าหากไปทำปางอื่นก็จะดูไม่ดีก็เลยทำเป็นปางสมาธิ นะครับ โดยใช้ชื่อว่าพระพุทธอนันตชินราชหลวงพ่อแม้นเนี่ยมีความ พระพระคู่บ้านคู่เมืองเนี่ยหลวงพ่อแม้นจะเคารพนับถือพระพุทธชินราช กับหลวงพ่อโสธรถามว่าทำไมหลวงพ่อแม้นถึงมีความเคารพพระพุทธชินราชเพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งหลวงพ่อแม้นเนี่ย ท่านนอนหลับไป ฝันว่าไปกราบพระพุทธชินราช แต่ในฝันเนี่ยพระพุทธชินราชพูดได้ พระพุทธชินราชพูดได้บอกว่า เราเนี่ยมันเป็นพระวิปัสสนา นะเราไม่ใช่เป็นพระโชคลาภค้าขายถ้าโชคลาภค้าขายนู่นไปหาหลวงพ่อโสธรนู่น ในฝันที่ท่านพูดกันแต่ท่านไม่เห็นหลวงพ่อโสธรแต่ท่านเห็นเนี่ย พระพุทธชินราชหลวงพ่อแม้นก็เลยมีความเคารพศรัทธาพระพุทธชินราชมากทุกครั้งถ้ามีงานพุทธาภิเษกที่พระพุทธชินราชนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยท่านนิมนต์หลวงพ่อแม้นไปถ้าไม่ล้มหมอนนอนเสื่อยังไงหลวงพ่อต้องไปเพราะหลวงพ่อให้ความเคารพพระองค์นั้นมากพระพุทธชินราชนะครับจนถึงกระทั่งจำลองมาเป็นพระประธานที่นี่นะครับพอหลังจากนั้นเอาพระประธาน คือว่าพระอนันตชินราชเนี่ยขึ้นมาแล้ว ก็หลังจากปีสี่เก้า ห้าสิบปีห้าสิบ หก ห้าสิบเจ็ดเนี่ยตั้ง ห้าหกห้าเจ็ดช่วงเนี้ย มีอยู่วันหนึ่ง พระพระหลวงพ่อเพชรเนี่ย ที่เป็นพระจากคนตาบอดเนี่ยนะครับชื่อว่าหลวงพ่อเพชรนะครับ หลวงพ่อแม้นเรียกว่าหลวงพ่อเพชรก็เอาไปไว้ในศาลาเป็นพระประธานในศาลาไปแทน ปรากฏว่า ก็ มีวันหนึ่งไปพุทธาภิเษกที่พิษณุโลกเนี่ยแหละ หลวงพ่อแม้นนั่งรถผมไป แกก็หลับไป พอหลับไปถึงปุ๊บพอถึงเข้าเขตจังหวัดพิจิตร นะครับที่นั่นจะมีหลวงพ่อเพชรพระธาตุหลวง ท่านลืมขึ้นมาแล้วท่านก็พูดถึงหลวงพ่อเพชรที่วัดเนี่ย เขาบอกเราเนี่ยมันเสียคำพูด นะ เสียคำพูดว่าเหมือนจะให้เขามาเป็นเป็นพระประธาน แต่ดันเอาไปไว้อยู่ในศาลา ก็ไม่รู้อยู่ไงท่านพอเขาเขตจังหวัดพิจิตรท่านก็ ถึงทางเข้าทางเข้าวัดท่าหลวงนั่นแหละ อำเภอนั้นท่านลืมตาขึ้นมาแล้วท่านก็พูดถึงเรื่องนี้ ปรากฏว่าหลังจากนั้นท่านกลับมาก็เลยไปบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะเอาเข้ามาอยู่ในอุโบสถ ตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยช่วงนั้นน่าจะก่อนเข้าพรรษายังไม่มีคนจองกฐิน พอเราไปพูดปุ๊บ ปรากฏว่าปีนั้น คุณชื่อเต้ เต้ทายาทเบียร์สิงห์ก็มาเป็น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 ประธานแห่พระองค์เนี้ย มาขึ้นมาอยู่ที่นี่ขึ้นมาประดิษฐานที่นี่เลยก็เป็นพระที่มีความ มีความตั้งใจของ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 คนก่อนดีกว่าความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันเกิดจากความตั้งใจมากกว่าเพราะว่าคนตาบอดเนี่ยตั้งใจแกะตรงนี้ขึ้นมาวันนี้ก็ ขอ พามาชมตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปในสถาน ที่อื่นๆที่มีความ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ จะพาไป ให้รับรู้รับชมถึง ประวัติของหลวงพ่อแม้นด้วย ซึ่งเป็นเจ้าวาดองค์ปัจจุบันเนี่ยเป็นพระเกจิระดับประเทศเนี่ย ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับรวมไปถึงต่างประเทศทำไม ถึง มีความเป็นที่ศรัทธาของชาวต่างชาติและคนในประเทศนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไป พาไปรับชมใน ครั้งต่อๆไปแล้วกันนะครับ หลวงพ่อแม้นก็นอนอยู่กับหลวงพ่อจงเนี่ยในกุฏิตอนนั้นก็เลยรู้ว่าหลวงพ่อจงกลางคืนเนี่ยท่านไม่ค่อยได้หลับได้นอน หลวงพ่อแม้นก็เลยได้ ได้ได้วิชาในเรื่องพุทธาภิเษกวัตถุมงคลเรื่องการทำต่างๆในตำราของหลวงพ่อจงจากหลวงพ่อหอมได้บอกกล่าวมา ท่านจะเสกพระทุกคืนวันหนึ่งท่านจะเสกวันละห้ารอบอะเช้าสายบ่ายเย็นเนี่ยท่านว่างให้เข้าไปเสกท่านเสกปุ๊บเสียงเนี่ยมัน กลาวอยู่ในบาตรเสียงมันดัง ก็เลยทำให้ ชื่อเสียงว่าหลวงพ่อแม้นเสกเสือได้ขลัง หลวงพ่อแม้นก็บอกอืมจะลองเสี่ยงก็ได้นะจะลองพนันก็ได้ เนี่ยฉันกำลังจะสร้างท้าวเวสสุวรรณพอดีเลยปรากฏว่ามันเป็นตามที่หลวงพ่อแม้นพูดทุกอย่าง ว่าเดือนนี้มีคนมาติดต่อขอซื้อและก็มีการจ่ายเงินกันเดือนนี้ตามที่หลวงพ่อพูดตรงหมด